สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นของเล่นด้วยกันนะคะ ว้าว ของเล่นกำลังนอนหลับอย่างสบายเลย มี fish ปลา นี่ แล้วก็มี train รถไฟด้วย ว้าว นี่รถไฟปูนปูน แล้วก็มีพี่ soldier ทหารใช่ไหมเนี่ย นี่ มีไดโนเสาร์จิ๋วด้วย แล้วก็จะมีเจ้าไดโนเสาร์ถือลูกบอลด้วยทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันจะเดินยังไงนี่ มันหมุนแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเจ้าลิง แล้วก็มีพี่เป็ดกาบกาบกาบด้วยนี่ โอ้ ชนกันหรือเปล่า โอ้โห นี่ มีพี่คิงคองด้วยนี่ ว้าว ทุกคน มีอะไรอีกนะ มีพี่แบร์ขายไอศครีมด้วยนี่ เอา ว้าว พี่แบร์ของเราไปไม่ได้แล้ว นี่เจ้า elephant ช้างของเราด้วยนะคะทุกคน นี่ไปแล้ว โอ้ มีอะไรอีกนะ แล้วก็จะมีเจ้าไดโนเสาร์คอยาว แล้วก็พี่ elephant green elephant blue mammoth โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ